สูงไหมสูงไหม
ถามสิถามเลย ครับ ครับ
ท่านคะคือเออตามที่มีกระแสข่าวว่า
ครับไม่ใช่กระแสข่าวเลยมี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 เอกสารเลยครับว่าให้ศึกษาเรื่องความเป็นไปได้ในการที่จะ ดูเรื่องเงินเดือนเพราะว่า ทางกระทรวงแรงงานเองก็ยังกำลังพิจารณา ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ใช่ไหมครับถ้าเกิดจะยกระดับเอ่อเงินเดือนก็ต้องดูทั้งหมด ทุกๆภาคส่วน ก็ให้ทางคณะทำงานไปศึกษาแล้วก็มารายงานกลับภายในสิ้นเดือนนี้นะครับว่าความเป็นไปได้อย่างไร
แล้วความเป็นไปได้ในการขึ้นหลังจากศึกษาแล้วมีกรอบไหมคะว่าจะต้องขึ้นในปีงบประมาณไหนอะไรยังไงคะ
ก็ต้องมานั่งดูอีกทีหนึ่งครับอันนี้ก็ก็ถึงได้บอกว่าต้องมีการศึกษาเกิดขึ้นนะครับ
อันนี้สืบเนื่องจากที่ท่านเคยบอกใช่ไหมคะว่าเงินเดือนของข้าราชการและเงินเดือนแรงงานเนี่ยไม่ใช่กัน
ใช่ครับแน่นอนครับเพราะว่า ค่าครองชีพเองก็ขึ้นมาเยอะนะครับเราก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนทุกๆภาคส่วนนะ นะครับทั้งแรงงานขั้นต่ำทั้งข้าราชการด้วยเหมือนกันนะครับ
มันจะสอดรับกับค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยไหมคะ
หลักการน่ะคือขอสอดคล้องแต่จำนวนเงินเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นก็ต้องว่ากันไปของแต่ละอันนะครับ
แล้วอย่างของอ่าแรงงานนะคะจะมีการขยับขึ้นได้เมื่อไหร่ยังไงคะอย่างรัฐมนตรีแรงงานก็บอกว่าอาจจะไม่ได้สี่ร้อยทุกพื้นที่
ก็เดี๋ยวต้องฟังท่านอีกทีหนึ่งครับก็ถึงได้บอกว่าต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่งทั้งหมดนะครับ
ท่านมีความคืบหน้าเกี่ยวกับช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลเพิ่มเติมเข้ามา
เอ่อเมื่อคืนนี้ได้มีการคุยกับผู้บัญชาการศาลสูงสุดอยู่นะครับก็ มี ความคืบหน้าว่า มีภาพถ่ายของ ตัวประกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็มีความเข้าใจว่า อย่างน้อยที่สุดก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับก็ยังพยายามเจรจากันอยู่นะครับก็กำลังดูซิว่าช่วงช่วงไหนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการการรบทางด้านภาคพื้นดินเนี่ยก็ต้องมีการพักบ้าง ผมเชื่อว่า จุดต่อไปที่เราต้องมาพิจารณาคือว่าเมื่อไหร่ที่มีการ หยุดยิงชั่วคราวสักจำนวนสมมุติว่าเป็นวันหรือสองวันเนี่ยตรงนั้นนี่อาจจะเป็น เอ่อ วินโดว์ในการที่เขาจะ ลำเลียงออกมาได้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เรา เอ่อก็พึ่งทางมาเลเซียก็น่าจะเยอะนะครับ
สองถึงสามคนที่สัปดาห์ก่อนท่านนายกบอกว่ายัง ไม่เจอตัวกับอีกหนึ่งคนที่ถูกจับเพิ่มค่ะ ตอนนี้มีอัปเดต
ยังไม่มีอัปเดตครับไม่มีครับเสาร์อาทิตย์ยังไม่มีอัปเดตเลยนะครับครับผมขอบคุณครับ
โอเคแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ